มันถึงเวลาแล้วครับที่วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกันนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เอฟ ซี วันนี้ผมจะมาเปิดทุกแพ็คของ UTOTS กันนะครับผมมาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวดีๆเข้าสู่ทีมบ้างหรือเปล่านะครับผม Let's go เอาละครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็ค UTOTS ก็เดี๋ยวเปิดหมดเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวไล่เปิดมาหมดเลยนะครับ มันเปิดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมคิดว่าผมไปเปิดต่อเวลาพิเศษก่อนละกัน เดี๋ยวเราไล่มาเลย ตั้งแต่เอา สองพันห้าร้อย ก่อนเลย ผมว่าตรง rate นะสำหรับ สองพันห้าร้อย เนี่ย สี่ตัวจัดไป ว่าแล้วตรง rate นะ ครั้งที่สองครับ เราอย่าไปรีรอครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยดวงดีอะไรมากนะครับ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวเปิด หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้พอได้ลุ้นอยู่นะครับ เราไม่ต้องดู rate นะ ช่วงนี้ผมดวงเกลือมาหลาย อี พี แล้ว และก็โอ้โห เอานี้ดีกว่า หนึ่งร้อย ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเก้า จะออกหรือเปล่า หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเก้า จะมาไหมสำหรับแพ็คตรงนี้ สาม นักเตะ โอ้โหสี่สิบคุ้ม โอ้แม่งตก rate เกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราแพ็คพวกไฮไลท์เราจะมาอยู่ตรงนี้หมดนะ ผมจะมาเปิดเป็นข้อเสนอพิเศษ UTOTS สิบ แพ็ค แล้วก็จะเป็นแพ็คต่อเนื่องครับ ตั้งแต่ไล่มาเลยนะ ลีกวัน พรีเมียร์ลีก บุนเดส ซีรีเอ ลาลิก้า แล้วก็ลีกผสมนะครับ ถึงตรงนี้มันก็จะได้แพ็คฟรีมาอีกหนึ่งนะ เราก็จะได้แพ็คฟรีมาสองอันนะครับสำหรับถ้าเราเปิดหมดตรงนี้แต่แพ็คที่น่าสนใจครับ เหมือนมันจะปรับมาใหม่นะ คือเปิดได้สองแพ็คครับ ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกครับ drop rate หนึ่งร้อยแปด บวกบวกนะ เพิ่มสองเท่านะครับผมสำหรับแพ็คดีที่สุดพรีเมียร์ลีกกะดีที่สุดลีกวันนะครับผม เดี๋ยวเราไล่ก่อนเลย เอา สามพัน เพชรก่อน สามพัน เพชรก่อนเลยแล้วกันครับ ตรงนี้โบนัสนักเตะซื้อขายไม่ได้นะครับ ไป สามพัน เพชรจริงๆก็มันก็ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรหรอกนะครับเฮ้ย เฮ้ย ใครวะนึกชื่อไม่ออก เออโหตัวนี้กำลังอยากได้เข้าทีมสำรอง โอลิเซ่ร้อยเจ็ดโอ้โหตัวนี้ผมว่าจะแลกนะ แต่ว่าเปิดได้เฉยเฮ้ยโอเค โอลิเซ่สามพันเพชร โอ้โหรู้สึกว่าดวงมาวันนี้ตั้งแต่ผมเปิด สามพัน เพชรมาของกิจเนี่ย ผมไม่เคยได้ตัวเกิน หนึ่งร้อยห้า เลยนะครับ นี่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวแรกนะครับ ที่ผมเปิด สามพัน เพชรได้ ไปต่อผมคิดว่าจะเปิดเป็นเอาพรีเมียร์เลยไหมพรีเมียร์เลยแล้วกันครับ สักหนึ่งมันบอกว่า over ร้อยแปด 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 over ร้อยแปด บวกเพิ่มสองเท่านะ ดูดีมันจะออกถึงร้อยแปดไหมพรีเมียร์ร้อยแปดมีใคร มีไหมร้อยแปดมีใครว่าพี่เมียโอ้โหธงมาไม่ดีแล้ว แอล ดับเบิลยู เบนฟอร์ด ชื่ออะไรวะ เออวิซ่าแล้วบอก rate ร้อยแปดออกสองเท่าแกล้งบ้าเลยโอ้โหเหลือเชื่อไปอีกแพ็คแล้วกัน ไม่ต้องลุ้นต้องลุ้นอะไรทั้งนั้น ไปฮะ โอ้โห แอล บี ไอ้โรบินสัน ไหนร้อยแปดไหนร้อยแปดโอ้โหหรือว่ามันต้องเปิดสองวะนี่เราขอลีกวันสองนะครับสองแพ็คดีที่สุดลีกวันโอ้ตัวที่น่าสนก็มีไม่กี่ตัว <laughs> มา สองตัวดูดิ rate ร้อยแปดจะมาหรือเปล่าไป แล้วมาเป็นธง เฮ้ย ซาเวเนีย ร้อยห้า <laughs> ไหนร้อยแปดสองเท่ามึงเพิ่มขึ้นวะอะไรเนี่ยโอ้โหร้อยห้ากับร้อยสี่เดี๋ยวเราเปิดไอ้นี่เลยแล้วกันลีกวันหนึ่งพัน F สี่ point ลีกวันตัวลุ้นก็เยอะอยู่นะออกร้อยเก้ามานี่หาขี้แตกขี้แตนเลยนะครับไป โอ้โหแคนาดาวะธงชาติอันเนี้ย โอ้จบข่าวครับ เป็นเดวิดครับโอ้ถือว่าเกือบตรง rate อยู่นะอันนี้ร้อยห้าใช่ไหม <laughs> ออกเกือบตรง rate นะครับต่อไปก็จะเป็นผมขอไล่ข้างล่างมาแล้วกันเอาเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีน่าสนใจก็เป็นบุนเดสเนาะตัวที่แบบไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมเปิดก่อนเลยไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจนะครับสำหรับแพ็คนี้นะแต่เปิดเอาตัวไปแลกแต้ม นะขอสูงๆหน่อยแล้วกัน เช็ค เอส ที เลเวอร์ใครวะ นึกชื่อไม่ออก เออแพทริกชิกลาลิก้าหน่อยละกัน ลาลิก้าตัวน่าสนใจเยอะอยู่นะสำหรับลาลิก้านะครับอันนี้ไปสักสองแสงแล้วกันอันนี้ลาลิก้าตัวน่าสนใจเยอะครับหนึ่งแสงครับเดี๋ยวรอสองแสงเดี๋ยวเราจัดเลยนะครับผมสองแสงจัดไป มัดอังกฤษ ซี เอ็ม ซี บี บาซ่าไอมาติเนสเหรอ โอ้โหคูบาซี่ร้อยห้าอันนี้ตรง rate <laughs> อันนี้ตรง rate นะครับผมโอ้โหซีเรียก็ไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจครับไปเร็วเลยแล้วกันแพ็คนี้ ไปไอ้หนุ่มไปเร็วครับไปรวดเร็วครับสำหรับ แพ็ค ที เอส UTS ดิเฮ้ยตรงที่ห้าอะไรวะนาโปลี โอ้โหแม่งร้อยห้าหมดเลยวะแม่งตรง rate ว่ะทำไมแพ็คพวกนี้ <laughs> แพ็คใหญ่มึงตรง rate ด้วยปะเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับผมตัวอยากได้สุดก็เป็นพวกไดนะเออเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะลีกผสมมาเพื่อเกียวเคลงเกียวเคเลสมาครับตัวที่กระแสกำลังแรงตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวขอซักความมืดแล้วกันไปหนึ่งความมืดครับจัดมา วิกตอร์เกียวเคเลส ซีบีโอ้โหไข่วะเนี่ย <laughs> ตรง rate โอ้ว่าแล้วเย็นร้อยห้าก็เดี๋ยวเราใส่นี่แพ็คหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกนะโอ้ตัวใหญ่ๆมาหน่อยดิกิจนี้ตั้งแต่ผมเปิดมาผมไม่เคยเปิดได้แบบว่าร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้านะเนี่ยเพิ่งมาเปิดได้ร้อยเจ็ดเนี่ยครับที่ได้โอลิเซ่แล้วผมตอนแรกผมคิดว่าจะแลกไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแลกแล้วเก็บสี่ร้อยห้าสิบแต้มไว้ได้แล้วอยากเอามาเป็นสำรองในทีมนะครับสำหรับโอลิเซ่นะเฮ้ยขอแปดเก้าออกมาหน่อยร้อยแปด ร้อยเก้ามาหน่อยดิวะโอ้โหจะไม่แจกเลยเหรอ อี เอ โอ้นี่ธงชาติอะไรอ่ะ โอ้เคอร์เคสร้อยหก โอ้ ห้าขวบเงยอ่ะสำหรับวันนี้ผมเปิดทีละสองแล้วกันนะเปิดทีละสองแล้วกันสิบแพ็คนี้ขอให้มันมี walk มาสักหนึ่งผมดีใจแล้วนะไป อุ้ย walk มาเฉย โอ้โหเหี้ย มันไม่ใช่ ที เอส เนี่ย โอ้โห ใครเอ่ย มันจะ walk ให้เราอีกไหม เรามาลุ้นแต่อยากให้ walk ที เอส นะครับสำหรับแพ็คนี้แพ็คนี้ผมหวังแพ็คนี้นะ มาหนึ่งสอง ไป อุ้ย walk อีกแล้ว โอ้ walk เขียวอะไรวะเนี่ยกิจอะไรวะ กิจไอ้นี่เหรอกิตาลิก้าโอ้ แอล เอ็ม ไม่ดีแล้ว ครั้งที่สามวุบ โอ้ครั้งสามไม่ walk ว่ะครั้งที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราเหลืออีกหนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวเราสองครั้งเอาทีละสองทีละสองขอ walk ที เอส ขอ walk ที เอส walk เดียวก็ได้ขอ walk หน่อยแต่มัน walk ไปสองแล้วว่ะเนาะไป โอ้ สองครั้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับแพ็ค เจ็ดพันสิบ ฟรีหนึ่งนะครับสองแพ็คสุดท้ายตรงนี้ลุยร้อยกงร้อยเก้าครับ หลวงพ่อดักนะครับผมหลวงพ่อดักไป walk ที เอส สวย อังกฤษ ซี เอ็ม โอ้ ซี ดี เอ็ม ใครวะ เด็กขันไหล ร้อยร้อยร้อยแปด สาม walk สองแพ็คแรก walk สองแพ็คสอง walk สองแพ็คสุดท้าย walk ที เอส และเป็นดีแคนไลท์ครับโอ้โหแบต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  เท่าไหร่พันห้าร้อยนะครับผมโอ้ถือว่าโอเคอยู่นะครับพันห้าร้อยดีคาไลท์หนึ่งร้อยแปดโอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับผมเอาละดวงมันมาแล้วผมขอเปิดเป็นแพ็คของขวัญ UTOTS ก่อนแล้วกันนะครับผมแพ็คนี้เป็นแพ็คที่ซื้อขายไม่ได้เมื่อกี้หนึ่งร้อยแปดมาให้เห็นร้อยกงร้อยเก้าผมยังไม่เคยเห็นนะสำหรับกิจนี้ของผมนะครับผมเอาให้หน่อยนะ เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยครับ ร้อยอะไรจะมา โอ้โหไอสัตว์ธนากะร้อยเจ็ดเจ็ดแม่ เฮ้ยกิจนี้ผมยังไม่เห็นร้อยเก้าเลยนะไอดีผมอะโอ้โหธนากะจบแล้วหลวงพ่อดักเอาให้หน่อยครับแพ็คนี้เป็นแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าแล้วมันขายได้นะแต่ว่าเราได้ไลท์มาหนึ่งตัวก็ถือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมร้อยเก้าตัวหนึ่งนะมา เราได้ขอพรจากหลวงพ่อดักไว้แล้วหลวงพ่อดักศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ดูที่แพ็คนี้นะครับจะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่ามึงจะให้ไดกูแค่เอ้ยมึงจะให้เดคันไลท์กูแค่ตัวเดียวจริงๆหรือเปล่ามาหลวงพ่อดักจัดให้ จัดให้หน่อยร้อยเก้า ธง โปรตุเกสเอสที แต่จริงๆมันร้อยเก้าแหละแต่มันไม่ใช่ตัวที่อยากได้ไงแต่ว่าก็โอเคอยู่นะร้อยเก้าได้เห็นครับกิจนี้โอ้โหปรบมือให้ผมหน่อย เฮ้ยเจ้าเดเวทเท่าไหร่วะรู้สึกว่าสามพันสองพันวะมันก็ร้อยเก้านั่นแหละนะครับแต่ผมก็แบบว่ามันไม่ใช่ตัวที่อยากได้อะบูชาได้นะครับกับการกด sub ให้กับช่องนะครับผมกด sub แล้วบูชาเขาซะนะครับตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับไลท์ร้อยแปดมาครับได้เห็นร้อยเก้าครับบ่นว่าไม่ได้เห็นร้อยเก้าแต่เป็นร้อยเก้าที่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ครับแต่ว่าก็ถือว่าเห็นร้อยเก้าอะครับเอาละครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการเปิดแพ็ค หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เอฟ ซี นะครับก็เรียกว่ายังไม่สุดนะเห็นร้อยเก้าอยู่ร้อยแปดอยู่แต่แต่ว่ามันยังไม่สุดอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่แบบผมอยากจะได้นะครับอยากจะได้มาใช้งานนะก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าภารกิจของผมก็คือได้เห็นร้อยแปด ร้อยเก้าสำหรับกิจ ที โอ ที เอส แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อยากให้ผมมาเปิดแบบนี้อีกก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะครับผมสามารถกด Subscribe หรือว่ากด sub ของช่องได้แล้วนะครับผมและกด sub กันเยอะๆนะครับผมผมจะได้มีเงินมาเปิดแพ็คให้ทุกคนดูอีกนะครับผมและขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตรงนี้นะครับผมสามารถกด sub ตรงนี้แล้วก็ คลิปเก่าๆสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็หน้าฝนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้วครับผมวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ